มาค่ะ มาต่อมาต่อ เมื่อกี้ โทรศัพท์แม่สมไปแบบบ่ได้สั่งได้ล่าค่ะ น็อกไปเลย นี่คือข้างในนะคะ โอ้ยแม่แม่ เอฟ ซี ไปใส่เบิด มาค่ะมันไล่ไม่แล้วไล่ไม่แล้ว เมื่อกี้น็อกนะคะ เครื่องมันร้อนจัดนะคะ ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ครบสามรอบแล้วนะคะสามรอบแล้ว
แม่ไพ่บังพี่บัวแม่ไพ่ออกมาพี่มาหาพี่เขียวอีกเออ เดี๋ยวบังพี่บัวน้ำเด้อ
ครบสามรอบแล้วนะคะตอนนี้
พระอาจารย์อยู่ใส่เฮ้อ
เด็กๆก็รอมอบนะคะมอบ มอบปัจจัยนะคะ อ๋อ
ไปแล้ว วัดที่ตามให้หมดเด้อนี่ช่องดาวมังกร ช่องบัวบานช่องนา เรียบร้อยแล้วนะ
เฮ้ยแม่ไพ่แนะนำดีขนาดเลย เฮ้ยแน่บ่เห็นตัวสร้างเลย สร้างหายเบิด สร้างมิตรโตน้อยๆพะนะ
เดี๋ยวขออนุญาต
แต่ข้างหลังดีกว่าตรงนี้มันคนเยอะ มานอกกว่า
นอกแล้วได้นี่ไปเที่ยวนึงแล้วนี่
นอกแต่อันแรกเครื่องของจะลงไม่มาตรฐานอ่ะ
โอ้ยมองไม่เห็นช้างเลย มีแต่อยากเซลฟี่นะคะเซลฟี่กับเดอะแก๊งนะคะ นานๆจะได้เห็นเดอะแก๊งมานะคะ
ถ้าไม่เจอโควิดบ่อยคงมาบ่อยนะคะ พอดีมีโควิด
อ๋อนี่โบสถ์นะคะโบสถ์โบสถ์โบสถ์ที่เริ่มทำนะคะ นี่นะคะ โบสถ์
ไปท่ายนาสลาจะภาพหนึ่งเด้อ
โบสถ์ใหม่นะคะโบสถ์ใหม่ อย่าไปอย่าไป เอาเอาเขาเป็นยังกันน่ะเขาเป็นยังกัน บอคุณน่ะเขาเป็นยังกัน คุณ อ๋อห่างกันเนาะห่างกัน
อ่าบัวก็ ถวายแล้ว
นอนนอกห้องติ สวัสดีค่ะป้าประภัยพี่ปอแก้วพี่ปอสวัสดีนะคะ
เอาเงินมอบให้
นี่
ให้สร้างแล้วมอบให้เพิ่นเลย เออ คุณนุ่มไรขอประกาศ
อ๋อมาจากช่องดาวขอบคุณค่ะกดหาช่องนั้นช่องนี้ขอบคุณมากๆนะคะ
มอบให้กรรมการเลยบอก
ที่เข้ามาเป็นกำลังใจนะคะ
อย่าอย่าคนหลายนะพ่อใหญ่นะผมสิไทยเอาเอาก้อนนะ อย่าชาวบ้านเอาก้อน
พี่นบน้องดาวพี่บัว
ถวายเดี๋ยวให้
สาวอุ้มพี่ปี น้องเลิศรักนะคะ
เอาก้อนไทยเดี๋ยวก่อน เออ
ใช่ค่ะ พี่ปอแก้วตื่นเต้นมากร้อนมากค่ะเครื่องเครื่องหนูน็อกไปแล้ว น็อกไปแล้วครั้งหนึ่งนะคะเครื่อง โอ้เด็กๆเรานะคะยืน ยืนเรียงแถวหน้ากระดานเลยโอ้ เฮ้ยหญ้าเต็มอยู่เจ้าไปหยังจังไปเอาน้ำปากพี่แสบน้ำพีสันบ่อดาวพระเอกเอ้ยพุ่นน่ะพุ่นน่ะแย่งกันแล้วเอาโอ้โอ้ ย้าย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 เออ ว่าลูกสาวข่อยสิบ่ฮ้อนติยืนกินหญ้า <laughs> เปิดแป้งให้ลูกสาวข่อยฮ้อนเน่
นี่พระอาจารย์ก็มาแล้วนะคะ จะถวายนะคะ
เราก็จะเตรียมตัวมอบ
โซเชียลโซเชียลแคม
ปัจจัยแล้วนะคะ
ใจถวายให้
ไม่ครับบ้านบ้านดาวแก๊งดาวเข้ามาถวาย ถวาย ถวายทำบุญ
ข่อยอาศัยห่มเจ้าเด้อพี่เสือ
ครับผม
ข่อยฮ้อนเจ้าตัวสูงเนาะ เดินไปเดินมาพะนะ
ทำบุญวัด
คนคนคน ไอ้จะพาใหญ่นะมัน
ประวันจะถวายถวายเงิน
เฮ็ดเฮ็ดบอกคนยังบอกคนเท่ากูไทย ไทย เอฟซีก็จะจม
เออบอกคนแน่ทาง
เอาเอาเอาดาว
ตั้งลำตั้งลำ
สงสัยดาวต้องต้องนอนด้วยนี่ สไตล์ดาวต้องนอนด้วยนี่
<laughs> หมอบครับ
เรียบร้อย
ผมเป็นเด็กดีครับ เข้าหาหลวงพ่อ เออ สาธุสาธุนะคะ ก็สาธุบุญกับแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ที่มาร่วมทำบุญด้วยกันในวันนี้นะคะ
เอาสาธุครับสาธุครับ
ขอให้ร่ำร่ำรวยรวย
นะคะสาธุกับ
สาธุครับ
สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ
ทุกท่านนะคะที่ได้มา
สาธุครับทุกคน
เอ้าผ่าข้ออ้วนหลุดแล้วผ่าข้ออ้วนหลุด
แกงนะคะ
ผ่าข้ออ้วน
โอ้ยแม่ เอฟ ซี เพิ่นแนมเห็นเนาะเพิ่นบอกเฮา เฮาก็ยังแนมบ่เห็น
ผ่าข้อค่ะ
เดี๋ยว
จะแม่นเพิ่นอันตาดีเนาะ
พยาบาลสนามผมนี่หมดแรงแล้วนอนอย่างเดียวเลย
<laughs>
พยาบาลสนาม
เดี๋ยวสิเขาวัดเด้อ
เออ
ครับครับพี่น้องแล้วแล้วก็เชิญ
ใส่สิไปสิไปกินหญ้าใส่
เข้าตลาด
อ๋อสร้างสิครับบอก
ให้ไปยืนกินยาถาคนไปรับพรก่อนแหม
อ๋อโอเคโอเคเดี๋ยวเดี๋ยว
ไปหาห่มติล่ะหาห่ม
เอาฝากกล้องด้วย กินยาคุณ
ดูดูให้
ออกไปยืนกินหญ้าทั้งนอกเร็วฮอน
สะออนความแสนรู้ของเด็กๆค่ะ
เดี๋ยวไปที่ผมสร้างไม้กระสันนะก็เสร็จแล้ว
จ้าพี่ปอแก้ว
สวัสดีครับ
อากาศร้อนมากเลยนะคะ
ยังไงยังไงยังไงฮะ
หาห่มแน่หาห่มเอาหญ้าไปให้กินในห่มคุณตามน้องไปแล้ว พี่ปีเฮา
สร้างครับบอก
น้องไปใส่กับไปน้ำเอาหอบเอาติล่ะ ไปคุณไปน้ำน้องคุณไป ตามกันไป เอาพี่กับน้องต้องมาอยู่น้ำกันค่ะ เออน้องดาวอยู่ใส่ก็ต้องเห็นพี่ปีอยู่นั่นล่ะเอา กินด้วยกันอยู่นี่แหละลูก แซ่บบ่ครับ ได้เข้าห่มแล้ว แม่พี่เพิ่นตาดีตาดีเพิ่นว่าผ่าเพิ่นข้อน้องดาวหลุดเพิ่นนะ
เออแต่ว่า
โอ้
ได้ได้ภาพนี้ได้ภาพตอนมอบเงินให้พระอาจารย์มารู้
จักแล้ว
กินไม่มีครับว่าเพื่อน ยืนนะครับ
เครื่องพอเสมก็อาจสีอันนี้แน่เด้อค่ะสะดุดสะดุดแน่ เดี๋ยวจบจบคลิปนี้เดี๋ยวแม่สมขออนุญาตเข้าไปรับพรนะคะ แต่พอเสมไล่ถาพอเสมสิไล่ได้บ่ โอ้นางพยาบาลแทรกกลางเออ นางพยาบาลจังไดมาหลังดังกว่าแถแทรกกลางเลยวันนี้แหม่ โอ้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 สิเจิมให้เพิ่นติลูกเออ โอ้สิเคาะให้เพิ่นสิเจิมให้เพิ่นให้มวนให้มัน พี่ปีติหอบไปใส่ลูก กินน้ำกันกินน้ำกัน แซ่บหลายแซ่บหลาย
เพิ่นจะได้มีศรัทธา
<laughs> ใช่ค่ะพี่เบน
ทำบุญ เป่า
เอาฮอนบังฮอนฮอน ฮอนลาฮอนลาฮอนลาฮอนน่ะแม่ฮอนลาฮอนลาฮอนลาฮอนเออฮอนลาฮอนลาฮอนลาฮอนเยอะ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 
มื้อนี้ก็ขอเชิญชวนพี่น้อง
เยอะเฮ้ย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 เอ้ย
ทุกสองทุกคน
ตั้งพี่ตั้งพี่ลูกตั้งพี่
มาร่วมต้อนรับ
ตั้งพี่ตั้งพี่
ไหว้พระศีล
ฮอนดีๆฮอนดีๆ เอาฮอนลาฮอนลาฮอนลาฮอนเอาฮอนลาฮอนลาฮอนลาฮอนเออฮอนลาฮอนเออฮอนฮอนฮอน
พร้อมกันเด้อพี่น้องเด้อ มาร่วมน้ำ เพื่อ
อ่า
จะได้ทำพิธี
เฮ้ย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 เชอะเชอะเชอะเออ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 เอาน้องดาวเด้น้องดาวบ่ฮอนติน้องดาว
ต่อต่อไป เงินทางเจ้าภาพเพิ่นก็กำลัง นับเงิน
บ่ห่างกันบ่ได้ค่ะสองพี่น้อง
ว่ายอดมันเท่าใด
เวลามางานอย่างนี้นะคะเจอน้องดาวที่ไหนก็ต้องเจอพี่ปีที่นั่นนะคะ
ก็ เออฉะนั้นเราก็ต้องมีต่อละ ถ้าเพราะฉะนั้น
ค่ะป้าประภัยเช่นกันโอ้ยอีลาที่เขาไปเอาหยัง
อารมณ์เปล่า ไปเป็น
ลาที่ไปรับพรน้ำเพิ่นติลูก
ของเฮา
เพิ่นรับพรอยู่ข้างในเพิ่นรับพรอยู่ข้างใน
ทุกเรื่อง มันจะเป็นบุญเป็นงานเขาจะได้ร่วมทำบุญเป็นเจ้าภาพ
<laughs> ดาวก็อยากเข้าไปรับพรดาวว่า <laughs> ประกันอยู่ข้างนอกนี่ละหนูเข้าไปบ่ได้ดอก
ทีมงานก่อสร้างของคุณอำไพ
เฮ้ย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 
ฝ่ายจันพร้อมด้วยครอบครัวและทีมงานของเพิ่น
กินยากินยาบ่ได้ให้ฮอน
ดังนั้นพี่น้องของเฮาก็มาเด้อ
<laughs> จ้า
มาต้อนรับกัน
น้องปอ
เพื่อเราจะได้
ขอบพระคุณมากๆนะคะขอบพระคุณทุกๆกำลังใจนะคะ
สมทบ ทุน เป็นเจ้าภาพร่วมกับเพิ่น มีสิ่งที่งานติดเนื้อติดตัวออกมา
อืมพี่กับน้องน่ารักน่ารัก
เพื่อเราจะได้
อย่าไปเจอไม่เพิ่นต่อลูก
ทำบุญสร้างศาลานำกัน เพราะฉะนั้นก็อารมณ์เปล่าของพี่น้อง ทุกคนทุกคนทุกครอบครัว พากันออกมาร่วม ทำกิจกรรม
อืมน้องหันหน้าไปทางใดก็สิหันไปนำน้องเอา
ถวาย ต้นดอกเงิน
เราต้องอยู่คู่กันพะนะ
เราจะมีเป้าหมายจากที่สร้าง
ผลเบื้องน้องคนนั้นแย่งกันน้ำปีแล้ว
ของเฮามันเป็นที่ลงไป
<laughs> ของ หยามีเต็มอยู่บ่กินเนาะ
ในงานนี้เป็นเรื่องของ
มักน้ำพีบ่
ที่มีหลักธรรม ที่พี่น้องของเฮา จะได้
อุ้ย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 
ร่วม เป็นเจ้าภาพ
ต้นไม้เพิ่นลูก
ครั้งนึง เพราะฉะนั้นเชิญได้ ออกมาร่วมกัน พอนอกต้นดอกเงินของเฮา
มาค่ะมาเหลืออยู่หกท่านสิหอดร้อยท่านนะคะ
เป็น
เข้ามาเป็นกำลังใจให้แม่สมด้วยนะคะ
ดอกเงินมาเพื่อถวาย
อ้วนกินจุเด้ค่ะชุดก็เลยสั่นเร็วเด้เพิ่น
เป็นที่
อ้วนอ้วนมากนะคะตัวกลมมากเลย
ต่อไป ในงานนี้ก็ขอเชิญพี่น้องออกมาร่วมต้อนรับ
สาธุสาธุค่ะคุณแม่ทองสุขวรรณา
อาหาร ต้องมาต้อนรับขับสู้ เพิ่นได้อยู่
หันหน้าเข้าหากันล่ะคุณ
พร้อมด้วยชาวบ้านของเฮา
แซ่บหลาย
อยู่เย็นเป็นอยู่ ฝากผลชลทาน ที่ได้มาสร้าง การ
ยืนดี
เข้ามาทำบุญด้วยพี่น้อง มีเป็นยอดเยี่ยมเมื่อมีเรื่องบุญ
อาหันหน้าไม่เพิ่นถ่ายรูปนี่ล่ะ
ที่ต้อง ต้นดอกเงิน ของ คณะทีมงานของคณะไทย เพื่อได้ ใจศรัทธา
คุณลุง
มาสร้างศาลาซอย วัดบ้านของเฮาเพื่อเป็นบุญ
สวัสดีค่ะป้าจีด
เป็นกุศลของเพิ่น ที่เพิ่นได้มี
กระโดดช่องโน้นหาช่องนี้วนไปจ้าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ใจศรัทธาตั้งใจ อยากที่เข้าของเรา
ดาวเมด้อลูกดาวเมด้อลูกดาวดาว
เพิ่นอยากสร้าง
ถอยมาหยัง
เห็นศาลาของเฮามันบ่ทันแล้วเพิ่นก็
ใช่ค่ะสาวปีอยู่กับน้องห่างน้องไม่ได้
เชิญ ศรัทธา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มาร่วม
นอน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 
ทีมงานของเพิ่น
<laughs> เอาฮอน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 ลาฮอนลาฮอนลาฮอนเออฮอนฮอนฮอนเอาฮอนฮอนฮอน เอาฮอนกันเร็วๆ
อยู่กับ
ดีใจดีใจเดี๋ยวมาทำบุญมือนี่
เจ้าภาพของเพิ่นที่เพิ่นออกมา
ขึ้นรถก็ง่ายนะคะขึ้นเร็วด้วยกลัวไม่ได้มา
มีจิตใจศรัทธา
<laughs> อืม
สร้างศาลา
จ้าพี่กุ้งอารมณ์ดีค่ะนี้ได้มาทำบุญกับน้อง
โดยวัดว่าอารามของเฮา เกิดขึ้น
ก็
ดังนั้นเฮาก็ขอเชิญพี่เชิญน้องออกมาร่วม
แม่แม่เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะคะ เราร่วมทำบุญด้วยกัน
ต่อยอดนำเพิ่นสมทบ มันได้หลายขึ้นเพื่อให้จะได้สำเร็จเสร็จสิ้นลงไป
หนู ต้นไม้เพิ่นลูกกินบ่ได้
ศาลาของเฮา
มานี่มานี่ไม่กินต้นหมากจะได้
อยู่ งามอยู่สวยงาม
มานี่ เฮ้ย
เสร็จสิ้น
นี่มันแนวกิน
เรียบร้อย ฉลองต่อไป
โอ้ยอย่าใส่ดูหลายเถอะ
ทำบุญทำกุศล
<laughs> ใช่เมื่อเช้าพี่ปีขึ้นรถเร็วมาก
ศาลา
<laughs> ขนาดขาสะดุดยังบ่ยอมหยุดเนาะค่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ขอเชิญพี่เชิญน้องออกมาร่วม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเออเฮ้อเฮ้อเยอะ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 
ศรัทธา
เยอะเยอะเยอะเอาเอาเออเออมวนอยู่ผู้เดียวเอาเอาเออเออพุดอะพุดอะพุดอะ
ออกมาเด้อพี่น้อง ที่ซอย ที่ทอง
โยโยโยเฮ้ยยะเฮ้ยยะ
เพราะว่าจากไปเรื่องของเรา มันจะเสร็จสิ้น รวมไปตามวัตถุประสงค์
สวัสดีค่ะพี่จุ๊บแจ
ที่เราตั้งเป้าหมายไว้
ง <laughs> ได้อยู่กับน้องเนี่ยค่ะมีความสุข
ดีแต่งาม สำเร็จเสร็จสิ้นลงไป เป็นช่วงที่
ไอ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 ต้นไม้เพิ่นลูกต้นหมากเพิ่น
ปัจจัย
กินตุนนะกิน
รู้
ฮะ
เออใช่ค่ะป้าจี๊ดสายแดนสายแดนสายโยก
ก่อนเงิน มามันจะ บาทจันสถี
อ่าสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวแม่สมขออนุญาตจบไลฟ์สดนะคะไลฟ์นานพอสมควรแล้วนะคะเดี๋ยวเครื่องจะน็อกไปอีกนะคะ
เพิ่ม
สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากๆค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบายจ้า
ของเฮา
เดี๋ยวแม่สมจะเขาไปรับพรนะเพิ่นก่อน สาธุสาธุนะคะ
มีจิตใจศรัทธา สร้างใจทำความดี กดงาม สร้างน้ำทำบุญ